สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ก็พามาชมสวนผักค่ะ สวนผักที่เหลือวันนี้นะคะ วันนี้วันที่วันพฤหัสที่สี่พฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะคะ ก็เหลือประมาณนี้ วันนี้น่าจะหมดค่ะ กินคอร์ส เพราะว่าเมื่อกี้รอใส่บาตรอยู่ ลูกค้าที่เขาเคย เขาเคย สั่ง อันนี้ใบหูเสือนะคะ ใบหูเสือใบหูเสือด่างที่ย่าจ๋าทำใส่กระถางไว้นะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ สองกระถางนะคะ ตรงนู้นกระถางหนึ่งนะคะ สวยค่ะ หอมด้วย ถ้าใคร ไปปลูกหูเสือไว้นะคะ แล้วเอาใส่กระถางแฝนไว้ แล้วเวลาเรามาขยับนี่ค่ะ มันจะหอม หอมแล้วดูสวยงามค่ะ หูเสือเนี่ยค่ะ ย่าจ๋าทำไมชอบเป็น เป็นการส่วนตัวชอบเป็นพิเศษเลยค่ะ กลิ่นของเขาย่าจ๋าชอบ กลิ่นเขาเฉพาะเฉพาะตัวแต่กลิ่นเขาแรงแต่เฉพาะตัว แล้วเวลาเราแฝนไว้เวลา เราออกมาทำสวนตอนมืดๆถ้ามา ไม่ให้ไม่อยากให้ยุงกัดนะคะ เรามาขยี้ขยี้หน่อยหนึ่งค่ะ แล้วก็ทาตามแขนตามขาหรือขยี้วางรอบๆตัวเรานะคะ ก็สามารถไล่ยุงได้นะคะ เดี๋ยวย่าจ๋าจะจะทำไล่ยุงลองดู เอ้ยไล่ไล่พวกแมลงลองดูอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ก็มาดูนะคะสวนผักบรรยาจ๋า ก็ประมาณนี้ค่ะ ช่วงนี้ ก็ เดี๋ยวก็ดูแปลงนี้นะคะ ก็กินคอส อันนี้ก็คือเป็น Red Rabbit นะคะย่าจ๋าบอกว่า Red Oak ตลอดเลย เพราะว่าเห็น Red Red อยู่ประจำย่าจ๋าก็เลยแบบ เออพูดบอกผิดนะคะ พอยิ่งโตขึ้นมาย่าจ๋าก็เลย เอ๊ะ มั่นใจมันไม่ใช่ Red Oak แหละ เป็น Red Rabbit นะคะ หรือผักกาดหอมแดงนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็เหลือแค่นี้วันนี้กินคอร์สน่าจะตัดตรงนี้น่าจะน่าจะหมดค่ะ เดี๋ยวไปตัดที่สวนนู้นเพิ่มอีกหน่อยนึง เมื่อกี้เราใส่บาตรอยู่พูดจะไม่จบเขาก็ ลูกค้าที่เขาสั่งเป็นประจำนะคะ เขาเข้ามา ก็เลยแวะมาดูว่ามีอะไรบ้าง เขาก็สั่งนะคะ ก็เอา เหมือนเดิม เอาเหมือนเดิมถุงหนึ่งคือสลัดกินคอร์สนะคะ รวมกันไป เดี๋ยวยายจ๋าจะรวมเอา Red Rabbit นี่แหละค่ะ ให้เขาด้วย นะคะสีแดงสวยนะคะ สีแดงๆเนี่ยค่ะ สวยงามค่ะ ย่าจ๋าชอบ ถ่ายรูปไว้หน่อย ยังทำขึ้นปกไม่เป็นยังไม่มีเวลาไป ไปอ่าเดี๋ยวลองกลับ ยังไม่มีเวลาไป ลองทำดูนะคะ ย่าจ๋าตอนกลางคืนย่าจ๋าก็เปิดคลิปทิ้งไว้ เปิด YouTube ทิ้งไว้ตอนคืนย่าจ๋าก็นอนหลับตื่นมามันก็จบไปเองดับไปเองค่ะย่าจ๋าก็ถ่ายรูปทิ้งไว้ก่อน นะคะ นะคะ Red Rabbit นะคะ สวยๆเขาเจอหมอกมาเมื่อคืนฝนตกไปนิดนึงค่ะเขาเจอหมอกไปหน่อยนึง เจอหมอกไปวันหนึ่งวันนี้วันนี้วันนี้ก็น่าจะมีหมอกนะคะแลผักเขาสดชื่นขึ้นมา อันนี้ค่ะ ย่าจ๋าก็เอากินคอสที่ ต้นกล้าทรงเขายืดแล้วมาลงแปลงนี้แล้วค่ะ ที่ทำคลิปไปแบบ ไม่พักดินแล้วก็ปลูกเลยค่ะ มันต้นเขาก็จะยืด ยืด ยืดโตเกินอายุแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ ไม่นานเดี๋ยวก็พออายุตัดแล้วค่ะ เดี๋ยวย่าจ๋าก็กล้าผักรอเลย เดี๋ยววันนี้ย่าจ๋าจะกล้าผักนะคะ ดู ก็ส่วนที่เจอฝนเละไปก็เริ่มเริ่มฟื้นตัวนะคะ แต่แต่ดินเขาจะแน่นค่ะ เพราะรอบหลังมาย่าจ๋าอุปกรณ์ย่าจ๋าหมดเนาะ ก็เลยแบบว่าพวกขุยมะพร้าวหมด แล้วจะใส่ดินเยอะกว่า แล้วก็ต้นกล้าเขาจะยืดแล้วเจอฝนกระหน่ำลงไปแล้วแบบว่ามันจะยุบลงไปนะคะย่าจ๋าก็ไม่ค่อยได้ดูแลเลยในกระถางเนี่ย ต้นที่แบบเน่าๆนะคะ ใบที่โดนฝนย่าจ๋าที่จริงมันต้องเก็บออกนะคะ จะได้ไม่ต้องเป็นภาระของลำต้น นะคะ ตัดออก ภาระของลำต้นที่จะต้องไปเลี้ยงใบนะคะ เลี้ยงใบที่ไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรงเราก็เอาออกไปเลย มันจะได้ดูแบบไม่ไม่หนักต้นนะคะ มันก็ไม่ค่อยงามหรอกค่ะ แต่ย่าจ๋าว่าย่าจ๋าจะได้กินพวกนี้แหละ ค่ะ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็มิ้นท์นะคะชำไว้ เมื่อวานก็พาดู ค่ะ เมื่อวาน เมื่อวาน เนี่ยย่าจ๋าว่าจะมีอีกสักตัวไหมเนี่ย เออ เมื่อวานเนี่ยค่ะ ตอนเช้าไม่มีนะคะ เนี่ยกิ่งแบบนี้ย่าจ๋าเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ พอเราเห็นแบบนี้ปุ๊บเรามาเปิดใต้ใบดูค่ะ เจอตลอดค่ะ แล้วเมื่อวาน เมื่อวานย่าจ๋าพอบ่ายๆย่าจ๋ามารดน้ำอีกทีหนึ่งแดดมันร้อนเนาะย่าจ๋าก็มารดน้ำย่าจ๋าเห็นใบมันหายไปใบหนึ่งเนี่ยแบบนี้ค่ะ ย่าจ๋าก็เลยมาเปิดดู ก็เจอค่ะ เจอไปตัวหนึ่งเขียวๆเลย แฝงตัวอยู่ใบนี้แหละค่ะ เขียวอีเลย กำลังเริ่มกินใบนี้ค่ะ กำลังเริ่มกิน อันนี้ ไม่รู้จะมีอีกหรือเปล่าย่าจ๋าต้องคอยมาเปิดดูนะคะ ถ้าดูเขาตัวใหญ่มากเลยค่ะ เป็นหนอนผีเสื้อค่ะย่าจ๋าก็ ย่าจ๋าก็เลยเก็บ เก็บออก เก็บออกไปค่ะ เก็บออกไปแล้ว เมื่อวานอยู่เจออยู่ที่ต้นชวนชมตรง ตรงบ้านโน้นอยู่ อยู่สองตัว ย่าจ๋ายังไม่ได้ไปสำรวจเลย เดี๋ยวย่าจ๋าจะ ไปสำรวจก่อนนะคะ ว่าที่บ้านโน้นน่ะ บ้านโน้นเป็นยังไงบ้าง อันนี้ผักบุ้งย่าจ๋าตัดไปเมื่อวาน เมื่อวานตัดไปแล้ว ตอมันรอบนี้ย่าจ๋าจะปล่อยให้เขาไอ้นี่เลยค่ะ ดูหอย หอยพวกนี้ค่ะ เยอะ อ่า ย่าจ๋าก็จะไม่เลี้ยงผักบุ้งต่อแล้วก็คือ พยายามตัดออกนะคะผักบุ้งแต่ย่าจ๋าจะเลี้ยงกระสังแทนค่ะเพราะกระสังขึ้นเยอะย่าจ๋าชอบกินค่ะต้นกระสัง มีประโยชน์เยอะนะคะ กลิ่นหอมดีค่ะย่าจ๋าชอบชอบอะไรที่เป็นไทยๆโบราณโบราณเพราะย่าจ๋าอยู่กับยายมา ยายชอบพากินสมุนไพรค่ะ นี่ค่ะก็มีผักกาดขาวเมื่อกี้ลูกค้าเขาก็สั่ง สั่งไว้นะคะผักกาดขาวต้นอ่อน สั่งไว้ถุงหนึ่งก็เหลืออยู่แปลงนี้แหละค่ะแล้วอันนี้ย่าจ๋าเพิ่งลงเมื่อวานค่ะ แล้วอันนี้ด้วยค่ะ อันนี้นะคะ ก็ ก็วันนี้จะถอนตรงนี้แหละค่ะให้ลูกค้าเขา อันนี้ก็เหมือนกันค่ะอ่า อะไรนะผักกาดหอมอิตาลีค่ะต้นกล้าที่กล้าพร้อมกันแล้วค่ะแต่ว่า เออมันเกินอายุเนาะย่าจ๋าปลูกครั้งแรกด้วยก็เลยแบบว่ามันเกินอายุไปมากย่าจ๋าจะลองดูค่ะว่าเขาจะ เขาจะได้ผลไหมเพราะว่ากล้าเขาโทรมแล้วค่ะโทรมมากแล้วด้วย ก็เอามาใส่แล้วเดี๋ยวบำรุงด้วยน้ำหมักนะคะ บำรุงด้วยน้ำหมักอีกสักหน่อย ดูดอกกระเจี๊ยบค่ะเก็บกิน ทุกวันละค่ะเมื่อวานก็เก็บสามฝัก มีแค่นี้เดี๋ยวยายจ๋าก็ตัดแต่งไปแล้วอันนึงเดี๋ยววันนี้จะเก็บอีกฝักหนึ่งค่ะไปกินกับน้ำพริกยายจ๋าทำน้ำพริกไว้ นี่ค่ะผักบุ้งที่ยายจ๋า ปลูกไว้ สำรอง รอบใหม่ละ อันนั้นก็คือตัดไปสองรอบแล้วยายจ๋าก็จะไม่เอาแล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวให้กระสังเขาขึ้นเนาะ เลือกเอาเป็นต้นกระสังแทนเดี๋ยววันนี้จะให้ปลูก เคลียร์ตรงนี้ค่ะ เคลียร์ตรงนี้นะคะแล้วก็ขุดขุดดินขึ้นมาตากไว้ก่อนเดี๋ยวเจ๊จ๋าจะลงกระหล่ำปีค่ะตรงเนี้ย เจ๊จ๋าว่าจะลงกระหล่ำปี ลองดูนะคะ เจ๊จ๋ามีความคิดว่าเจ๊จ๋าอยากจะ เอาอิฐบล็อกมาเสริมตรงนี้ขึ้นให้มันสูงขึ้น ให้มันสูงขึ้นเพื่อจะปลูกพวก ไม้หัวนะคะเออไม่ใช่พวกหัวไชเท้าพวกอะไรเนี่ยค่ะแครอทอะไรเนี่ยค่ะ เพราะว่าดินเขาจะได้สูงขึ้น จะพาดูนะคะเดี๋ยวไปไปดูเคลกัน สำรวจเคลกันค่ะเพราะว่าเมื่อวานเห็นหนอนอยู่ตรงต้นชวนชมนะคะ ชวนชมต้นต้น โซนนี้นะคะที่ย่าจ๋าให้ดูตอนนั้นดอกงามๆนะคะเมื่อวานเจอหนอนไปไปสองตัวใหญ่ๆแล้วทีนี้ย่าจ๋าเก็บไปตัวหนึ่งแล้วก็เจอตัวเล็กๆตัวหนึ่งกำลังเล็กๆเลยค่ะเหมือนไข่ผีเสื้อมาวางไว้แล้วทีนี้มันมีตัวหนึ่งย่าจ๋า ตอนแรกย่าจ๋าไม่ได้เก็บนะคะย่าจ๋าไม่ได้เก็บ ไม่ได้เก็บพอกลับมาดูเขาหายไปค่ะย่าจ๋าก็เลยคิดว่าเดี๋ยวต้องย้ายมากลัวเขาย้ายมากิน มากินเอ่อ พวกต้นเคลวันนี้มาสำรวจต้นเคลก่อนค่ะ มาสำรวจต้นเคลก่อนว่ามันเป็นยังไง ว่ามันมีใบแหว่งไหมถ้ามีใบแหว่งแสดงว่าใช่แต่เมื่อวานตัวเขาแก่มากแล้วค่ะเขานิ่ง เขานิ่งมากเลยนี่ตัวอะไร ตัวตะเข็บ เมื่อวานเมื่อวานเขานิ่งเหมือนเขาจะแบบเขาเรียกว่าอะไรจะจะกลายเป็นผีเสื้อแล้วนะคะ เมื่อวานเขานิ่งมาก เขานิ่งมากยายจ๋าก็เลยว่าเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเจอเคลใบเหลืองๆเราก็เอาออกนะคะ เก็บออก เขาเขานิ่งมากแล้วเขาเขาคิดคิดว่าเขาจะกลายเป็นผีเสื้อยายจ๋าก็เลยไม่ไปรบกวนเขาค่ะปล่อยให้เขาไปไปเป็นผีเสื้อนะ ใบเหลืองเราก็เนี่ยเดินดูผักตอนเช้าแล้วก็เก็บออกนะคะ ค่ะที่จริงต้นเนี้ยผักกาดกวางตุ้งอ่าทรงเนี้ยเขาก็ใบสวยดีนะคะ แปลกดีด้วยยายจ๋าไม่เคยเห็นเมล็ดเขาปนมากับกวางตุ้งก้านขาวค่ะ ปนมา กวางตุ้งก้านขาว เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะต้อง โละกระถางใช้กระถางเพิ่มแล้วค่ะ แต่ว่าดินไม่มีนะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋า ยังไม่ตัดสินใจค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าพริกตั้งแต่รอบโน้นมาจ๊ะจ๋าลด ลดฮอร์โมนพืชไปรู้สึกว่าจะจะสองครั้งจ๊ะจ๋าก็ไม่ได้ลดอีกเลยค่ะ ต้องได้เวลาบำรุงต้นพริกแล้ว เพราะว่าจ๊ะจ๋าช่วงหลังมางานเยอะมากแล้วทีนี้มันก็เลยแบบ ไม่ได้บำรุงจ๊ะจ๋าจะชอบลดอ่า พวกฮอร์โมน น้ำหมักอ่าน้ำหมักอะไรนะน้ำหมักปลาฮอร์โมนนมสดนะคะ ช่วงเย็นค่ะเพราะจ๊ะจ๋าจะมีเวลาหิ้วบัวรดนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตสวนผักบ้านย่าจ๋านะคะ ให้ดูกันนะคะวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่มาเข้ามาติดตามย่าจ๋าเข้ามา ดูคลิปของย่าจ๋านะคะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจย่าจ๋านะคะ ก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ถ้าเกิดใครยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวแถมให้ดูต้นฝรั่งที่เก็บได้จากสวน ฝรั่งน่าจะเป็นฝรั่งอะไรก็ไม่รู้ยายจ๋าเก็บไว้เดี๋ยวเอาไปลงที่ชัยภูมิค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ